สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่จะช่วย healing เยียวยาปลอบประโลมจิตใจ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับการเยียวยาหัวใจ พร้อมๆกันกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลยค่ะ You Are My Spring เธอคือรักที่ผลิบาน โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยซอฮยอนจิน หรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากซีรีส์เรื่อง Another Oh Hae Young ค่ะ ประกบคู่กับคิมดงอุกจากซีรีส์เรื่อง Find Me in Your Memory ซึ่งอยากบอกทุกคนนะคะว่าซีรีส์เรื่อง Find Me in Your Memory คือสนุกลุ้นมากพอๆกับเรื่องนี้เลย porlyreview เคยรีวิวไว้แล้วด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของคังดาจอง พนักงานโรงแรมฉายาว่าแม่เหล็กดึงดูดขยะ ก็เพราะว่าในเรื่องราวของความรักค่ะดาจองมักจะดึงดูดแต่คนรักที่ไม่ติดเหล้าก็ชอบใช้ความรุนแรงทำให้มักจะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เหมือนดูดแต่คนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตนั่นเอง จนดาจองค่ะ ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ว่าจะย้ายที่อยู่พร้อมปณิธานอันแรงกล้าว่าจะต้องมีชีวิตที่ดีและไม่เป็นแม่เหล็กดึงดูดขยะอีกต่อไป และการตัดสินใจย้ายบ้านครั้งนี้ของดาจองนะคะ ก็ทำให้ดาจองค่ะ ได้เจอกับจูยองโด จิตแพทย์หนุ่มเชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์พฤติกรรมบุคคล ที่มาเปิดคลินิกอยู่ที่ชั้น สาม ของตึกนะ ขณะที่ดาจองค่ะอาศัยอยู่ที่ชั้น สี่ ผู้ที่ เราไม่ควรจะไปสบตาหรือพูดคุยด้วยค่ะทุกคน เพราะว่ายองโดเนี่ยอาจจะกำลังวิเคราะห์เราอยู่ก็ได้ พร้อมทางวิจารณ์ออกมาได้แบบ เราจะทนฟังความจริงไม่ไหวแบบฟังทนฟังไม่ได้แบบดาจองเลยนะ โดยที่ในอดีตค่ะทุกคนยองโดเกือบจะไม่มีชีวิตรอด มาเป็นคุณหมอปังจัดแล้วนะคะ แต่โชคดีที่ได้รับการบริจาคหัวใจมาจากตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ยองโดค่ะ อุทิศตนเป็นที่ปรึกษาให้กับทางตำรวจด้วย พร้อมทั้งเคยแต่งงานกับนักแสดงสาวสุดสวยโด่งดังอย่างอันกายยองมาแล้ว ซึ่งใดๆการย้ายมาอยู่ร่วมตึกกันครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การย้ายบ้านมาธรรมดาค่ะทุกคน เมื่อดันเกิดเหตุการณ์ การฆาตกรรมการเกิดขึ้นภายในตึก ที่แบบยังหาเบาะแสของคนร้ายก็ไม่ได้แอบน่ากลัวอยู่นะ และดาจองค่ะ ก็ถูกหนุ่มแปลกหน้าอย่างแชจุน ตามจีบอยากสานสัมพันธ์แบบไม่ลดละเลยนะ ถึงแม้ว่าดาจองจะพยายามปฏิเสธไปยังไงนะคะ แชจุนก็ยังแบบ ยังสู้ฉันจะรุกหน้าจีบยังไฟต่อค่ะ ในขณะที่ยองโดนะคะ คุณหมอวิเคราะห์พฤติกรรมบุคคลของเราเนี่ยมองว่าแชจุนน่ะมีบุคลิกลักษณะบางอย่างที่ดูไม่น่าไว้วางใจอ่ะ จนเอ่ยปากเตือนดาจองนะคะว่าอย่าคบหากับแชจุนเลย แต่ ยังไม่ทันจะได้คบหาค่ะทุกคน ก็กลับเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อมีข่าวการฆ่าตัวตายของแชจุน พร้อมจดหมายที่ดูแบบ ทิ้งไว้แบบดูไม่มีมูลเหตุในการตายอ่ะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ดูลึกลับซับซ้อนมาก โดยในระหว่างเรื่องราวพฤติกรรมอันน่าเจ็บปวดนี้ของดาจองนะคะ ก็คือดาจองอ่ะเกือบเริ่มจะมีใจให้แชจุนแล้วค่ะ แต่แบบ อ้าว อยู่ๆเขาก็มาฆ่าตัวตายไปเฮ้ยยังไงเป็นเรามันก็สะเทือนจิตใจนะ ยังไงก็เป็นคนที่รู้จักกันเนาะถึงเราจะยังไม่ได้รับรักเขาใช่ไหมคะ ยองโดค่ะ ในช่วงที่ดาจองเสียใจเนี่ย ยองโดก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเยียวยาจิตใจของดาจอง นอกจากจะแบบว่าอาจจะแบบว่าวิเคราะห์บุคคลได้แล้ว เขาก็ยังใช้ความรู้ด้านจิตวิทยามาเยียวยาจิตใจเราได้นะคะทุกคน จนทั้งสองคนนะ เริ่มสนิทสนมกัน พูดคุยแลกเปลี่ยนและมองกันในแง่ดีมากขึ้น เริ่มรู้จักกันลึกขึ้นด้วยนะคะ ใดๆก็คือ <laughs> กลิ่นฟินความละมุน การช่วยเหลือกัน ดูแลกันก็คือดี ดูแล้วรู้สึก รู้สึกดีอะทุกคนเผยยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยนะ แล้วก็เริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกแห่งการ ฮีลลิ่ง การปลอบโยน การเยียวยาจิตใจคือแบบ ไม่รู้ยังไงอะคือมันรู้สึกถึงการเยียวยาจิตใจมาก แต่ทุกคนคะในระหว่างการเยียวยาจิตใจนี้ ดันเกิดเรื่องราวปริศนา ขึ้นมาอีก เมื่อเอียนนอร์แมนเชส หมอหนุ่มจากอเมริกานะ ผู้ที่มีใบหน้าเหมือนแชจุนคนที่มาตามจีบนางเอกอะค่ะ อย่างกับแกะเลยนะ ปรากฏขึ้นแต่ นอร์แมนเชสเขาบอกเขาไม่รู้จักแชจุนค่ะ อืม มันจะ เป็นไปได้ยังไง ทั้งสองคนไม่รู้จักกันแต่หน้าเหมือนกันมากเลยนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยค่ะทุกคน ทุกคน กลิ่นของความลับลอยมาแล้ว พร้อมกับความรู้สึกที่แบบคุ้นเคยค่ะ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนในอดีตของยองโดที่มีต่อเอียนนอร์แมนเชส เขาจะเคยเจอกันมาก่อนไหม หรือว่ายังไง ใดๆก็คืออีกรอบค่ะทุกคน เป็นซีรีส์แนวจิตวิทยาที่เยียวยาจิตใจปลอบประโลมเราพร้อมความรุ้น ลุ้นระทึกในคดีฆาตกรรมที่แบบสนุก ดีเนื้อเรื่องแปลกใหม่ เอาความรู้สึกที่หลากหลายหลายอย่างมาผนวกรวมกัน แล้วก็แบบถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าติดตามมากๆ อยากให้ไปดูค่ะทุกคน วลีโค้ดคำพูดต่างๆ ก็คือทัชโดนใจมาก ตัวเรื่องบทสนทนาก็คือสนุก น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ การโต้ตอบกันก็คือถึงพริกถึงขิงค่ะ แต่ก็แฝงไปด้วยความห่วงใยใส่ใจนะคะ เคมีความเข้ากันของพระนางก็คือ ฟินดีธรรมชาติมาก ลุ้นหนักมากว่าทั้งสองคนน่ะ จะเป็นฤดูใบไม้ผลิที่มอบความ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจ หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาอันหนาวเหน็บของฤดูหนาวฤดูหนาวความ หนาวเย็นของจิตใจจนสามารถปลอบโยนหัวใจเพิ่มความอุ่นของหัวใจให้กันและกันได้ไหม แต่ทาง porlyreview คือรับรู้ถึงฤดูใบไม้ผลิของทั้งสองคนได้เริ่มต้นแล้วด้วยค่ะ นักแสดงสมทบอะไรก็ดี ทั้งเพื่อนๆร้านคาเฟ่ของดาจองเพื่อนๆของยองโดครอบครัวดาจอง เพลงประกอบก็เพราะมาก สุดท้ายแล้ว การตายของแชจุนมีเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่ จะเกี่ยวพันเชื่อมโยงกับยองโดและดาจองหรือไม่ เอียนอแมนเชสทำไมถึงมีใบหน้าคล้ายแชจุนราวกับเป็นแฝดกัน หรือว่าเขาก็เป็นแฝดกันนั่นแหละ แล้วทำไมเขาไปอยู่กันคนละต่างประเทศทำไมเขาไม่รู้จักกัน ฤดูใบไม้ผลิของยองโดและดาจองจะมาถึงเมื่อไหร่ ไปร่วมปลอบประโลมเยียวยาจิตใจกันต่อได้ใน You Are My Spring เธอคือรักที่ผลิบาน อย่าลืมตามไปเยียวยาปลอบประโลมจิตใจกันต่อด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย